สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ JC Store ค่ะ รายการที่หยิบสินค้าในคลังของ J&C นับหมื่นรายการ มาแนะนำกันอีกเช่นเคยกับวันนี้พนักงานส้มนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะคนเราค่ะ ถ้าสมมติอยากจะมีสุขภาพที่ดีแล้วนะคะ ก็ต้องกินอาหารให้ครบ 5 หมู่ กินอาหารที่ดีมีประโยชน์ถูกไหมคะ ออกกำลังกายให้สมเหตุสมผลด้วยนะคะ กินอาหารแล้วก็ออกกำลังกายควบคู่กันไป นอกจากนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบางตัวก็เป็นเรื่องที่สำคัญ แต่ว่าสำหรับใครที่อยากจะทำให้สมองของคุณมีความจำที่ดี แล้วก็เรื่องของสุขภาพมาอันดับหนึ่งต้องตัวนี้เลยค่ะ Joy and Coin Corporation เห็นความสำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพแล้วก็ความจำค่ะ วันนี้ส้มมีผลิตภัณฑ์ 1 ชนิดนะคะ หรือว่า 1 ผลิตภัณฑ์มาแนะนำนั่นคือตัวนี้ค่ะ 1 กล่องค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ลักษณะกล่องเป็นแบบนี้จะเป็นอะไรไม่ได้ นั่นคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันปลาตาเดซี่ 1,000 mg นั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าถามนะส้มเป็นคนที่กินน้ำมันปลาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยค่ะว่ากินแล้วดีจริงๆนะคะแต่ว่าเราต้องกินให้เป็นระยะเวลาที่ยาวนานนะคะเพราะมึงจะเห็นผลเนาะมาดูดีกว่าสรรพคุณค่ะคุณผู้ชมคะเจ้าอันนี้ค่ะหรือว่าน้ำมันปลาตัวนี้ตราเดซี่นะคะเป็นน้ำมันปลาบริสุทธิ์ค่ะมาจากประเทศนิวซีแลนด์ค่ะซึ่งผ่านกระบวนการการกรองระดับโมเลกุลที่ทำให้มีความบริสุทธิ์ไม่เหม็นคาวสามารถทานได้ง่ายนะคะประกอบไปด้วยกรดไขมันที่มีความอิ่มตัวซึ่งกรดไขมันกลุ่มโอเมก้า 3 ตัวนี้ช่วยในการรักษาความสมดุลของระดับฮอร์โมนในร่างกาย นอกจากนี้ช่วยป้องกันการอุดตันของหลอดเลือดด้วยนะคะแล้วก็ยังช่วยในการเสริมสร้างการเจริญเติบโตของเซลล์สมองโดยเฉพาะเรื่องของความจำเพราะฉะนั้นเนี่ยวัยเด็กหรือว่าคนที่ทำงานเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าคุณกินน้ำมันปลานะคะตราเดซี่บอกเลยค่ะว่าเห็นผลนะคะซึ่งประโยชน์ค่ะนอกจากนี้ที่เราได้พูดไปนะคะยังช่วยป้องกันโรคหัวใจนะคะหลอดเลือดและลดไขมันคอเลสเตอรอลชนิดร้าย นอกจากนี้ค่ะยังลดไขมันไตรกลีเซอไรด์ในเลือดด้วยนะคะ ลดความดันโลหิตค่ะ บำรุงสมอง บำรุงสายตา เสริมสร้างพัฒนาการความเรียนรู้ โดยเฉพาะเรื่องของความจำ รวมถึงนะคะ ถ้าสมมติใครที่อยากจะแบบว่า อายุมากขึ้นไม่อยากจะเป็นโรคอัลไซเมอร์หรือว่าความเสื่อมของสมองเนี่ยถ้าคุณกินน้ำมันปลาตั้งแต่เนิ่นๆก็สามารถช่วยป้องกันได้โดยเฉพาะเรื่องของโรคซึมเศร้าก็ด้วยนะคะแล้วก็ยังช่วยลดอาการอักเสบของโรคข้อเสื่อมโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ค่ะลดอาการปวดไมเกรนนะคะแล้วก็ลดการเกิดโรคผิวหนังด้วยแล้วก็ทำให้ระบบการไหลเวียนในเลือดของคุณนะคะในร่างกายดีขึ้นอีกต่างหากหรือว่าบางคนเนี่ยบอกว่าถ้าสมมุติว่ากินแล้วเนี่ยช่วยลดอาการเกิดโรคผิวหนังได้ไหมบอกเลยน้ำมันปลาตัวนี้ตราเดซี่ก็สามารถช่วยได้อย่างเช่นโรคสะเก็ดเงินหรือว่าโรคเรื้อนกวางนั่นเองค่ะ1กล่องแบบนี้นะคะน้ำมันปลาตราเดซี่เนี่ยมีทั้งหมด30แคปซูลค่ะถ้าจริงๆแล้วถ้าเป็นส้มกินนะส้มจะกินวันละ1แคปซูลหลังอาหารแต่ว่า ถ้าเป็นน้ำมันปลาตาเดซี่เนี่ยคุณสามารถทานได้ 3 เวลาเช้ากลางวันเย็นพร้อมมื้ออาหารได้เลยนะคะ อย่าลืมค่ะก่อนที่คุณจะใช้งานนะคะ หรือว่าจะเปิดผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยต้องอ่านทั้งฉลากคำเตือนและวิธีในการใช้เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงที่สุดค่ะ ถ้าเป็นสมาชิกของ Joy and Coin Corporation อ่ะยังไม่บอกบอกก่อนละกัน ถ้าไม่ใช่สมาชิกเท่าไหร่ ถ้าไม่ใช่สมาชิกของ Joy and Coin Corporation คุณจะซื้อในราคา 950 บาทเลยนะ แต่ถ้าเป็นสมาชิกของ Joy and Coin Corporation ค่ะสำหรับน้ำมันปลาตาเดซี่ 1,000 มิลลิกรัม เพียงแค่ 750 บาทยังได้คะแนน PV ไปสะสม 85 คะแนน และ RV ไปสะสมอีก 100 คะแนนอีกต่างหาก โอ้โห กินแล้วดีได้ทั้งสุขภาพ ความจำก็ดีขนาดนี้ ถ้าอยากได้กดดาวน์โหลดกันเข้ามากับแอปพลิเคชันนี้ค่ะ JCM Commerce นะคะ ได้ทั้งระบบ Android iOS ค่ะ หรือถ้ามีแอปพลิเคชันนี้อยู่แล้วสำหรับ JCM Commerce นะคะ สั่งซื้อได้เลยสแกน QR code ตรงนี้ง่ายๆ หรืออีกหนึ่งช่องทางก็สามารถสั่งซื้อได้ค่ะ ไปที่ JC Shop ทุกสาขาและประเทศเพื่อนบ้านไปซื้อได้เลยค่ะ น้ำมันปลาตราเดซี่ 1,000 มิลลิกรัมนะคะเอาล่ะวันนี้ค่ะหมดเวลาส้มแล้วกับรายการ JC Store ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ